กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม วันนี้จะเป็นเมนู มาม่ากิมจิพ่อแม่พี่น้องเนาะมาม่ารสกิมจิ แต่กลิ่นนี่เผ็ด กลิ่นนี่ออกเผ็ดนะแต่ไม่รู้ว่าเผ็ดหรือเปล่าเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ กินกับหมูสามชั้นเนาะ หมูสามชั้น ต้มก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เอาไปผัดกับ ซอสโกชูจัง มันก็หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะเนาะแดงๆด้านหลังจะเป็นกระเทียมโทนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ตรงนี้เป็นกิมจิโอ้โหเปรี้ยวมากเลย ดูกันเลยนะครับ หาข้าวมานั่งกินด้วยกันเด้อ เส้นเหนียวนุ่ม เผ็ดกำลังอร่อยพ่อแม่พี่น้อง รสชาติเหมือนมาม่าเผ็ดเกาหลีคูณสองแต่เผ็ดไม่เท่าพ่อแม่พี่น้อง ปอชิ้นเบลอเบลา ขอโทษครับโอ้สงสัยยังไม่ตาย อืม ป้า หนาแน่นชิ้นนี้พ่อแม่พี่น้อง สามห่อพ่อแม่พี่น้อง แน่นเปี้ยเลย ถ้าเป็นมาม่าไทยนี่ก็โอเคนะ แต่นี่โอ้โหมาม่าเกาหลี สองเบอเริ่มเทิมอ่ะ อืม หมูสามชั้นผัดซอสโกชูจัง แช่น้ำกิมจิอืม อืม ขอโทษครับพ่อแม่พี่น้อง หมูสามชั้นพ่อแม่พี่น้อง กินประมาณชิ้นชิ้นครึ่งกำลังดีแต่ถ้าเลยชิ้นครึ่งไปเลี่ยนพ่อแม่พี่น้อง อู้ รู้สึกว่าเลี่ยนมากต้องมีผักโหถ้าไม่มีผักนี่ผมกินต่อไม่ได้นะ โอเคครับผมพ่อแม่พี่น้อง <coughs> โอ้กินทำไมมันวันนี้กิน ต้องกราบขออภัยด้วยเด้อกินแบบโอ้โห อร่อยพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับมาม่าเนาะมาม่ามาม่ารสกิมจิของเกาหลีเนาะ ไปเดินห้างแล้วพอดีเห็นก็เลยลองดูเนาะพ่อแม่พี่น้องกินกับกิมจิเข้ากัน แล้วก็มีผักเครื่องเคียงคือเอาเข้าจริงวันเนี้ยหมูสามชั้นน่ะ คือมาม่านี่ก็สามห่อแบบใหญ่ๆเนาะพ่อแม่พี่น้อง กิมจิ แล้วก็มีหมูสามชั้นนี่แหละจะหนักตรงนี้แหละหนักตรงหมูสามชั้นเนาะชิ้นชิ้นครึ่งอร่อยพ่อแม่พี่น้องแต่เลยชิ้น แต่เลยชิ้นครึ่งไปปุ๊บโห รู้สึกว่าท้ายๆมาเริ่มเลี่ยนนะเนาะพ่อแม่พี่น้องดีที่มีกิมจิมีกระเทียมโทนและมีผักเนาะ ถ้าไม่มีของเครื่องเคียงนี้ต้องอาจจะกินไม่หมดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เพราะว่าอืม มันเกิดจากความอิ่มด้วยความเลี่ยนด้วยแต่ รวมๆแล้วอร่อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเยี่ยมเลยมาม่าเนี่ยใครที่ไม่ทานเผ็ดก็ทานได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะไม่เผ็ดอร่อยเนาะกินกับกิมจิหมูสามชั้นนิดๆหน่อยๆเครื่องเคียงนู่นนี่นั่นเนาะอร่อยลงตัวก็คลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะอิ่มมากพ่อแม่พี่น้องวันนี้อิ่มแบบโอ้โหแน่นเลยเนาะก็ต้องขอพ่อแม่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ Tomza ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ Tomza ด้วยนะครับ Tomza Panning Show ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผมกราบสวัสดีครับ